ประมาณ10 กว่ารูปนะโยมครับทั้งหมดเลยนะครับ
ไป นะไป ไกลอะไร ก็คือไปเดินเขาบอกห้ามโดนม้าโดนอะไรบ้าว่ะ
ครับสัมมาอรหังสมความมุ่งมั่นปรารถนาเจ้าครับในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ในวันนี้เจ้าครับเราสร้างบุญสร้างกุศลในวันขึ้นปีใหม่นะครับ ขอให้ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองเจ้าครับ มาเลยครับกล้องมาหามุมได้เลยนะครับเจ้าครับนะ
พระต้องมายืนตรงนี้พอเวลาถ่ายจะมองนี้งั้นจะมองไม่เห็น
เอาขอเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ยืนตรงนี้ถ่าย
ถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวตอนหลังยังมีอยู่นะครับเจ้าครับ
เออแล้วพอได้ก็ยืนอย่างนี้ถ่ายไงแล้วไปยืนฝั่งนู้นด้วยเห็นอะไร
นี่เห็นอะไรเนี่ยเห็นในตัวเธอ
ไม่ใช่เดี๋ยวพระท่านมาตรงนี้ไง
ไม่ใช่ก็เห็น